สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับบทเรียนออนไลน์นะครับ วิชาชีววิทยา เรื่องสิ่งมีชีวิตคืออะไร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะครับ สอนโดยครู One Shine สุขราชนะครับ ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตคืออะไรนะครับ จากรูปกอไก่และรูปขอไข่นะครับ หลายคนถ้ายังไม่เคยเห็นสองสิ่งนี้มาก่อน คงไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามันคือสิ่งมีชีวิตหรือไม่ เดี๋ยวเราจะมารู้ว่ากอไก่กับขอไข่เนี่ยมันมีอะไรที่บอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต หรือมันไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิต คิดไว้ในใจนะครับ แล้วก็ตอบครูในใจเลยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่ และมันมีชื่อว่าอะไร เรามาดูกอไก่กันก่อนนะครับกอไก่ ภาพกอไก่นะครับ ก็คือเขาเรียกมันว่านะครับไลเคนนั่นเองนะครับ ทีนี้ไลเคนคืออะไร ไลเคนคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับที่ประกอบด้วยสิ่งมีชีวิตเนี่ยทั้งหมด2ชนิดด้วยกันนะครับ คือ ราและสาหร่ายนะครับ รากับสาหร่ายนะครับ เมื่ออาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ ในความชื้นที่เหมาะสมนะครับ มันจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าไลเคนนะครับ จะอยู่ตาม ต้นไม้นะครับ ที่มีความชื้นมากๆนั่นเองนะครับ หรือรูปที่2เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ในทะเลนะครับ เขาเรียกมันว่านะครับ coral นะครับ coral นะครับ หรือปะการังนั่นเองนะครับ ซึ่ง coral เนี่ย ถ้าเราใครไม่รู้จักหรือว่าไม่เคยดำลงในทะเล หรือว่าไม่เคยลงไปก็จะไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ ทีนี้เรานะครับจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งใดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันควรจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ สิ่งมีชีวิตเนี่ยหนึ่งเขาบอกว่าจะบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตได้นะครับ 1 สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะต้องมีการสืบพันธุ์นะครับหรือ reproduction นะครับ 2 สิ่งมีชีวิตต้องการสารอาหารและพลังงาน 3 สิ่งมีชีวิตเนี่ย มีการเจริญเติบโต มีอายุขัย และก็มีขนาดที่จำกัดนะครับ ไม่ใช่มันโตขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างพวกเราเนี่ยมนุษย์ เราก็มีขนาดที่จำกัดใช่ไหมครับ ไม่ใช่จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ หรือสิ่งมีชีวิตอื่นก็เหมือนกัน นะครับ ทั้งพืชและสัตว์เลยนะครับ จะมีอายุและ ขนาดที่จำกัดในแต่ละสปีชีส์จะไม่เท่ากันนะครับ4สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ 5. สิ่งมีชีวิตมีลักษณะจำเพาะ 6. สิ่งมีชีวิตมีการรักษาดุลยภาพของร่างกาย และ 7. สิ่งมีชีวิตมีการจัดระบบภายในเซลล์และร่างกายนะครับ นั่นนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับ ก็คือการสืบพันธุ์และการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ หรือ reproduction and heredity นะครับ การสืบพันธุ์และการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมคืออะไรนะครับ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ จะต้องสืบพันธุ์ได้นะครับ เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ไว้ไม่ให้สูญสิ้นไปนะครับ ถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ ไวรัสและไวรอยด์นะครับ ก็จัดเป็นอนุภาคของสิ่งมีชีวิตนะครับ ไวรัสและไวรอยด์ถือเป็นอนุภาคของสิ่งมีชีวิต เพราะมันสามารถสืบพันธุ์ได้นะครับ ไวรัสและไวรอยด์เนี่ย แต่ มันจะไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ ก็คือมันจะต้องมี host นะครับ หรือว่ามันจะต้องไปอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นนะครับ มันถึงจะสามารถสืบพันธุ์ได้นะครับ 2. การสืบพันธุ์นะครับ มีอยู่ 2 แบบนะครับ 1. เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับ หรือ sexual reproduction นะครับ 2. การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ หรือ asexual reproduction นะครับ เมื่อมีการสืบพันธุ์นะครับ สิ่งมีชีวิตเนี่ยจะถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ไปยังลูกหลานของมันนะครับ โดย จะอาศัยนะครับ DNA และ RNA นะครับ ซึ่ง DNA และ RNA เรียกมันว่าสารพันธุกรรมนั่นเองนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่า หน้าตาของเราเนี่ยจะเหมือนคุณพ่อคุณแม่หรือจะเหมือนคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ เพราะว่านี่แหละเขาเรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ หรือ heredity นั่นเองนะ ฝั่งซ้ายมือนะครับ asexual reproduction นะครับ หรือการสืบพันธุ์แบบ ไม่อาศัยเพศนะครับรูป A นะครับ รูป A เนี่ยแสดง unicellular organism นะครับ คืออะไรนะครับ unicellular uni คืออะไรครับ uni รากศัพท์ของมันก็คือ1นะครับ บวกกับ cellular Cellular ก็คือเซลล์นะครับ uni 1บวกกับ cellular ภาษาไทยก็คือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับ unicellular นะครับหรือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับนะ สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศยังไงเห็นไหมครับว่ามันแบ่งจาก1เป็น2นะครับไปเรื่อยๆนะครับแบ่งจาก1เป็น2ไปเรื่อยๆแบ่งจาก1เป็น2ไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าเป็นการสืบพันธุ์เหมือนกันนะครับ แต่มีพ่อแม่ไหมไม่มีนะครับมันแบ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแบบนี้เขาเรียกว่า binary fission หรือจาก1เป็น2นั่นเองนะครับ รูป B นะครับรูป B Hydra Hydra ก็มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเหมือนกันยังไงครับ Hydra นะครับมันจะแตกหน่อของมันออกมาอย่างนี้เลยก็คือมีต้นแม่เสร็จแล้วก็แตกออกเป็นต้นลูกได้เลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแบบไม่อาศัยเพศนะครับแบบที่3 Swiss potato นะครับ Swiss potato เนี่ย อันนี้หรือภาษาไทยคือมันเทศถูกไหมครับมันเทศเวลาเกษตรกรเขาจะปลูกมันเทศนะครับเขาจะ นำนะครับนำอะไรครับต้นของมันสมมติว่านี่เป็นต้นของมันเทศนะครับก็จะมีใบ มีรากถูกไหมครับ มันเทศเนี่ยมันจะเป็นไม้เลื้อยนะครับจะมีลำต้นมีรากนะครับแต่ยังไม่มีหัวไม่มีดอกไม่มีอะไรครับเขาก็นำ ต้นของมันเทศนะครับไปวางไว้ที่ไหนครับในดินเสร็จแล้วก็เอาดินกลบถูกไหมครับ ตรงที่มีรากหรือมีตาตรงนั้นก็จะเกิดอะไรขึ้นมาครับจะเกิดเป็น หัวของมันเทศออกมานะครับเห็นไหมครับว่ามันทำไมครับไม่ต้องอาศัยเพศไม่ต้องมีดอกไม่ต้องมีหัวถูกไหมครับไม่ต้องมีดอกถึงจะมีหัวถูกไหม สามารถแตกจากรากแล้วพัฒนาไปเป็นหัวนะครับให้เราได้รับประทานกันได้เลยนะครับแบบที่2นะครับการสืบพันธุ์คือ sexual reproduction นะครับหรือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับนะการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับจะต้องอาศัยเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสเปิร์มนะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสเปิร์มนะครับหรือเซลล์สืบพันธุ์เพศแม่นะครับเราจะเรียกมันว่าไข่หรือ egg นะครับ เมื่อสเปิร์มนะครับผสมพันธุ์หรือผสมกับไข่นะครับผสมกับ egg นะครับอสุจิผสมกับไข่นะครับจะเกิดการ fertilization กันเกิดขึ้นนะครับหรือการปฏิสนธิจะได้เลยครับปฏิสนธิแล้วจะได้เขาเรียกมันว่าไซโกตนะครับ ZYGOTE นะครับหรือไซโกตนะครับนี้เรียกว่าไซโกตหรือตัวอ่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนเซลล์สืบพันธุ์ เพศผู้เนี่ยนะครับแต่เดิมเป็น 2n นะครับของแม่ก็เป็น 2n แต่เราเนี่ยได้รับมาแค่ n เดียวนะครับ หรือง่ายๆเราได้รับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้มา 1n นะครับบวกกับเซลล์สืบพันธุ์เพศแม่มา 1n จะได้เป็น 2n นะครับในไซโกตนั่นเองนะครับนะแล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับจนโตมา ของเราทุกวันนี้นะครับคือมีการแบ่งเซลล์เหมือนกันนะครับเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนะครับหรือการแบ่งเซลล์ร่างกายนะครับร่างกายเราก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสหรือมีการเพิ่มขนาดของเซลล์นะครับแต่เซลล์สืบพันธุ์เนี่ยเขาจะเรียกมันว่าการสืบพันธุ์แบบไมโอซิส ไมโอซิสคือการแบ่งเซลล์ สืบพันธุ์ส่วนไมโตซิสเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับ มี ไม โอซิสนะครับ ไมโอซิสนะครับ เอาใหม่ มีนะครับมี M E I ไม O S I S ไมโอซิสนะครับอันนี้เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศส่วนไม่อาศัยเพศนะครับคือ ไม โต ซิสนะครับมี M I T O S I S ไมโตซิสนี่คือไม่อาศัยเพศนะครับหรือการแบ่งเซลล์ร่างกายนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับคือยังไง 1นะครับ binary fission คือแบ่งจาก1เซลล์เป็น2เซลล์นะครับจะพบได้ในพวกโพซิสและพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนั่นเองนะครับเช่นอะไร 1อะมีบานะครับอะมีบาเนี่ยจะมีการแบ่งเซลล์นะครับแบบที่มีทิศทางที่นะครับไม่แน่นอนนะครับคือจะแบ่งตรงไหนก็ได้คือมีทิศทางที่ไม่แน่นอนนะครับ 2คือพวกพารามิเซียมนะครับแบ่งตามขวางของลำตัวนะครับคือแบ่งตามขวางของลำตัวนะ คือพวกพารามิเซียม 3 การแบ่งเซลล์ตามยาวของลำตัวเช่นพวกยูกลีนา สิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับเป็นพวกโพรทิสนะครับ หรือว่าเป็น สิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน Kingdom Protista นั่นเองนะครับ นะ 2นะครับเป็นการแบ่งเซลล์แบบสร้างสปอร์นะครับหรือ sporulation นะครับคือพวกโปรโตซัวนะครับเช่นพวก พลาสโมเดียมนะครับหรือสปอโรซัวหรือพลาสโมเดียมนะครับ พวกนี้นะครับสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับ คือ เป็นพวกที่เป็นเชื้อนะครับที่ทำให้เกิดพวกไข้ป่านะครับหรือไข้มาลาเรียหรือไข้จับสั่นนะครับนะ2พวก เห็ดรานะครับหรือฟังจายนะครับพวกนี้นะครับก็จะเป็น สิ่งมีชีวิตนะครับใน Kingdom Fungi หรือเราเรียกง่ายๆพวกเห็ดรายีสต์พวกนี้นะครับเราจะเรียกมันสั้นๆง่ายๆว่า fungi นะครับ fungi นะ พวกนี้คือพวก fungi นะครับ Fungi F U N G I นะครับ fungi นะครับหรือพวกเห็ดรายีสต์นะครับพวกเห็ดรายีสต์เนี่ยจะสร้างสปอร์นะครับใน sporangium เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์หมายความว่าสปอร์เนี่ยไปตกตรงไหนนะครับก็จะเกิดขึ้นมาเป็นต้นใหม่ได้เลยนะ ครับ สองนะครับสามนะครับเป็นการแบ่งเซลล์แบบ ไม่อาศัยเพศคือการแตกหน่อเขาเรียกว่า budding นะครับเช่นพวกไฮดรายกตัวอย่างไปแล้วนะครับพวกไฮดราหรือยีสต์เนี่ยจะมีการแตกหน่อบริเวณที่แตกหน่อนะครับจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสเห็นไหมครับไมโตซิสคือการแบ่งเซลล์เลยครับร่างกายนะครับไฮดราตัวเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่กับแม่ก็ได้หรือจะหลุดไปก็ได้นะครับ ครับเป็นการแตกหน่อเหมือนกันนะครับหรือพวกฟองน้ำนะครับถือเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับฟองน้ำที่อยู่ในทะเลเป็นสัตว์นะครับเป็นสัตว์ชั้นต่ำที่สุดนะครับในสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์นะครับคือฟองน้ำนะครับจะมีการสร้างเจมโม ออกมานะครับเป็นสืบพันธุ์ใช้ในการสืบพันธุ์นะครับหรือพวกไบโอไฟต์พวก liverwort ก็สร้าง gemma นะครับไว้นะครับ ในการสืบพันธุ์เหมือนกันนะ การงอกใหม่หรือ regeneration คือพวกนะครับพวกปลาดาวหรือดอกไม้ทะเลนะครับดาวทะเลดอกไม้ทะเลพานาเลียนะครับไฮดรา จะมีการงอกใหม่ก็คือ ถ้าเราตัดดาวทะเลนะครับเช่นตัดปุ๊บ ปุ๊บนะครับ ดาวทะเลเนี่ยก็จะสามารถทำไมครับงอกใหม่ออกเป็น2ตัว นะครับโดยไม่ที่มันไม่ตายนะครับนี่เขาเรียกว่าการงอกใหม่นะครับแบ่งจาก1เป็น2เหมือนกันนะครับแบ่งจาก1เป็น2เหมือนกันนะครับ แต่มันจะเพิ่มขึ้นมางอกเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ต่อไป fragmentation นะครับหรือว่าการหักสายพบในสาหร่ายสไปรูชิน่านะครับก็คือมันเป็นสาหร่ายสายยาวนะครับมันก็จะเกิดการหักแล้ว พอส่วนบริเวณที่มันหักใช่ไหมครับมันก็จะทำไมครับเกิดการ งอกใหม่ขึ้นมานะครับเป็นสายยาวขึ้นมาอีกเหมือนเดิมนะครับก็เรียกว่าเป็นการหักสายหรือ fragmentation นั่นเองนะครับหรือการสืบพันธุ์ของไวรัสนะครับ reproduction of virus ไวรัสบอกแล้วเนี่ยเป็นอนุภาคของสิ่งมีชีวิตคือมันสามารถทำไมครับสืบพันธุ์ได้นะครับ เจ้าไวรัสเนี่ยสามารถสืบพันธุ์ได้นะครับนะ แต่เมื่อมันอยู่ตัวเดียวของมันเนี่ยมันจะไม่สามารถสืบพันธุ์ได้นะครับมันจะต้องอาศัยอะไรครับอาศัย host นะครับเช่นไวรัสโคโรนาเช่นในรูปนะครับเป็นโคโรนาไวรัสนะครับที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้เลยนะครับโคโรนาไวรัสเนี่ยมันสามารถกระจายไปในอากาศได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอากาศ นะครับคือผ่านไปสักระยะหนึ่งเมื่อโดนความร้อนโดนอากาศ มันก็จะตายไปนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่โคโรนาไวรัสเนี่ยมันเข้ามาในร่างกายของเราทำไมครับมันก็จะสามารถเจริญเติบโตได้สืบพันธุ์ได้ไปเรื่อยๆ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 เห็นไหมครับว่าไวรัสเนี่ยมันสามารถสืบพันธุ์ได้แต่ทำไมครับมันจะต้อง มี host นะครับ host ก็คือตัวเรานะครับใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองถ้ามันไม่มี host มันจะไม่สามารถสืบพันธุ์ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับ ในรูปนะครับ นักเรียน รู้จักตัวนี้ไหมครับเขาเรียกว่าอะไรครับ ตัวนี้คือเซลล์สืบพันธุ์เพศ ผู้หรืออะไรครับสเปิร์มนั่นเองนะครับสเปิร์มนั่นเองนะครับหรือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับส่วนข้างล่างกลมๆตรงนี้เป็นอะไรครับเห็นไหมครับตรงนี้ บริเวณตรงนี้คือ egg นะครับหรือไข่นั่นเองนะครับไข่ กับอสุจินะครับเมื่อมันผสมกันนะครับจะเกิดการอะไรครับ fertilization หรือการปฏิสนธินะครับเราจะได้ไซโกตแล้วเจริญเติบโตไปเรื่อยๆจนเป็นเราในปัจจุบันนั่นเองถูกไหมครับ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับหรือ sexual reproduction นะครับ sexual reproduction สิ่งสำคัญของ sexual reproduction จะต้องมีเซลล์สืบพันธุ์เพศ ผู้นะครับ และเซลล์สืบพันธุ์เพศ เมียนะครับเกิดการ fertilization กันได้นะครับไซโกตนะครับสเปิร์มบวก egg fertilization กันได้ไซโกตนั่นเองนะครับสิ่งมีชีวิตที่มี2เพศในตัวเดียวกันนะครับเราจะเรียกมันว่า hermaphrodite นะครับพวก hermaphrodite ก็คือมี2เพศนะครับในตัวเดียวกันเช่นพวกไส้เดือนดินนะครับพวกไฮดราพานาเลียเป็นต้นนะครับหรือแยกเพศกันก็คือเพศผู้ต้นหนึ่งเพศเมียต้นหนึ่งนะครับเช่นพวกพยาธิตัวกลมนะครับพวกอาร์โทรพอดหรือพวกแมลงนะครับพวกสัตว์มีกระดูกสันหลัง นะครับเช่นมนุษย์นะครับก็จะเพศผู้ ตัวหนึ่งเพศเมียตัวหนึ่งนะครับหรือสุนัขหมาแมวพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับก็จะแยกเพศนะครับเพศผู้ตัวหนึ่งเพศเมียตัวหนึ่งเป็นต้นนะครับในพวก พืชชั้นสูงนะครับพืชชั้นสูงก็คือพืชดอกนะครับพวกพืชดอกนะครับ พวกพืชดอกนะครับ จะมี2เพศนะครับใน ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ เรามาอภิปรายกันดีกว่า ครูมีรูปนะครับมีรูปกอไก่นะครับรูปขอไข่และก็รูปคอควายมาให้นักเรียนนะครับ และให้นักเรียน ตอบมานะครับคิดในใจนะครับว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดนะครับที่มีการสืบพันธุ์แบบการงอกใหม่เสร็จแล้วนักเรียนเนี่ย ทำเสร็จแล้วนะครับก็ไปตอบครูได้นะครับในห้องคลาสรูมของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูก่อนรูปกอไก่ขอไข่และคอควายนะครับต่างกันยังไง นักเรียนลองดู ภาพกอไก่ขอไข่คอควายเอ๊ะมันมีความแตกต่างกันอย่างไร เห็นไหมครับ เห็นไหม น่ะ รูปที่1กอไก่ขอไข่เนี่ยเป็นปลาดาวนะครับคอควายเนี่ยเป็นจิ้งจกนะครับเป็นจิ้งจกนะ ดาวทะเลกับจิ้งจกนะครับดาวทะเลกับจิ้งจก เหมือนหรือต่างกันอย่างไร เหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ เดี๋ยวก่อน คิดว่ามันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรก่อนนะครับแต่ตอนนี้มาตอบคำถามครูก่อนว่าสิ่งมีชีวิตชนิดใดที่มีการสืบพันธุ์แบบงอกใหม่คอควายเป็นการสืบพันธุ์แบบงอกใหม่ไหมครับเป็นไหมครับ เป็นไหม ไม่เป็นนะครับขอไข่เป็นไหมครับ ไม่เป็นเหมือนกันกอไก่นะครับ กอไก่เป็นการสืบพันธุ์แบบการงอกใหม่ นั่นเองนะครับทีนี้ นักเรียนลองดูซิว่ากอไก่ขอไข่คอควายมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับ นักเรียนลองอภิปรายดูรูปนะครับอภิปรายมานะครับเสร็จแล้วก็ ลอง ส่งงานครูนะครับในห้อง Classroom นั่นเอง
หลังจากที่เรานะครับเรียนกันไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ครูก็มีคำถามมาทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน นะครับมีอะไรบ้างนะครับ 1นะครับการสืบพันธุ์แบ่งเป็น2แบบคือ การสืบพันธุ์นะครับแบ่งเป็น2แบบคืออะไรบ้าง นะครับ 2 ยูนิเซลลูลาร์เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อะไรคือภาษาไทยแปลว่าอะไรนั่นเองนะครับ ข้อ3การสืบพันธุ์แบ่งจาก1เป็น2นะครับเราเรียกว่าอะไรนะครับ 4 สิ่งมีชีวิตจะถ่ายทอดลักษณะต่างๆไปยังลูกหลานนะครับคืออะไร 5 บริเวณที่แตกหน่อของไฮดราเป็นการแบ่งเซลล์แบบใดนะครับ 6. มนุษย์มีการสืบพันธุ์แบบใด 7. สิ่งมีชีวิตพวกฟังไจมีการสืบพันธุ์แบบใด 8. การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศต้องใช้เซลล์สืบพันธุ์2เซลล์คือ 9. พืชชั้นต่ำจะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เรียกว่าอะไรนะครับ 10. ไส้เดือนดินเมื่อมันถูกตัดเป็น2ท่อนมันจะยังไม่ตายนะครับแต่จะงอกส่วนที่โดนตัดออกเป็นไส้เดือนดิน2ตัวเป็นการสืบพันธุ์หรือไม่เพราะเหตุใด นะครับมีทั้งหมด10ข้อ คำถามทั้ง10ข้อนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนนะครับไปตอบกันนะครับใน Google Classroom ของเรา
เรามาดูแนวข้อสอบ O-NET นะครับ ที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์นะครับเมื่อกี้นะครับข้อความใดนะครับถูกต้องเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์บริเวณปลายรากหอมนะครับ ปลายรากหอมคือที่ไหน นักเรียนเคยเห็นหอมแดงครับหอมแดง หอมแดงนะครับหอมแดงหอมแดงเนี่ย ตรงข้างล่างนะครับมันจะมีราก มันจะสามารถงอกรากได้ใช่ไหมครับ ซึ่งรากมันก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อมันมีการแบ่งเซลล์บริเวณปลายรากก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นสีขาวนะครับ รากของมันเนี่ยจะยาวขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับเขาถามว่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์แบบปลายรากหอมนะครับ 1. เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส 2. เมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์จะได้เซลล์ใหม่ทั้งหมด4เซลล์ 3. เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิม 4. เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นเกิดจากการคลอดของเยื่อหุ้มเซลล์ เรียนตอบไว้นะครับข้อ 1 2 3 หรือ 4 นะครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับเรามาตัดข้อที่ไม่ใช่กันก่อนดีกว่า1ข้อ1นะครับเอาไปดูข้อ 1 เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์นะครับเราเรียนไปแล้วไมโอซิสคือการแบ่งเซลล์ เพศนะครับก็คือแบ่งเซลล์เพศนะครับซึ่งปลายรากหอมเนี่ยเป็นการแบ่งเซลล์เพศไหมครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ผิดครับไม่ใช่นะครับการแบ่งเซลล์บริเวณปลายรากหอมเนี่ยจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบ ไมโตซิสนะครับแบบไมโตซิสหรือการแบ่งเซลล์ร่างกายนะครับข้อ 2 เมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์จะได้เซลล์ใหม่4เซลล์ถูกไหมครับ ได้เซลล์ใหม่4เซลล์ ไม่ถูกต้องนะครับ เซลล์ ที่จะ แบ่งเซลล์แล้วได้เซลล์ใหม่4เซลล์ก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับซึ่งปลายรากหอมเนี่ยเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไหมครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับข้อ 3 เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นมีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับจะมีจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมนะครับจาก 2n ก็คือได้เป็น 2n เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ
นี่คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสคือ แบ่งเซลล์ร่างกายจะได้โครโมโซมไหมครับ เท่าเดิม ส่วนข้อ 4 ผิด เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นเกิดจากการคลอดของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผิดนะครับ ไม่ได้เกิดจากการคลอดของเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ